วันนี้เรามีหัวข้อ ภัยเงียบจากรัฐประหารโควิด ก่อวิกฤตทั้งประวิตรและโรคร้าย ผมจะนำเรื่อง ที่เรายังติดค้างกันตั้งแต่วันจันทร์นะครับ ที่เราได้ข่าวแล้ว ว่ามีการผลักดัน เอ่อให้นายอุตมะออกจากหัวหน้าพรรค โดยมี เสคนหนึ่งนะครับ เขาเรียกเสอเสอ วันนี้ไม่ต้องเสอไหนแล้วเปิดหมดแล้วครับ ผมก็ติดค้างไว้ว่าจะมาวิเคราะห์กันวันพฤหัส ก็พอดีฮะข้อมูลก็เพิ่มขึ้น ผมก็หามีเวลาหาข้อมูล แล้วก็เก็บข้อมูลจากสื่อส่วนหนึ่ง มีนายทหารสองคนครับไม่ใช่คนเดียวไม่ใช่เสอคนเดียว นะครับยังมีเสสนอีกนะ <laughs> ยังมีเสสนอีกครับพลเอก เอ่อเขาเรียกบิ๊กสนบิ๊กสนอะไรเนี่ย ที่ทำเรื่องนี้ และอันนี้เป็นผลโดยตรงครับจาก การรัฐประหารโควิดหรือที่ผมใช้ภาษาว่าเป็นการรัฐประหารตามใบสั่งแพทย์ เพราะอะไร วันนี้ชัดเจนแล้วครับ ความแตกแยก ไม่ลงตัวกันในพรรคพลังประชารัฐนั้นทำให้ คุณประยุทธ์เซ็งจัดเลยเลยประกาศ ใช้ฉวยโอกาสโควิดนี่แหละครับประกาศภาวะฉุกเฉินและทำให้มันเป็นเหมือนการรัฐประหารสร้างสถานการณ์เหมือนรัฐประหารดังนั้นมันไม่จบง่ายนะครับมันต้องยืดไปจนนู่นละ เปิดสภา แล้วอาจจะให้เลยไปอีกสักด้วยซ้ำไป นะครับเพื่อจะใช้สถานการณ์นี้เพื่อให้คุณประยุทธ์นี่มีฐานะที่อยู่ แบบสบายใจ วันนี้จะเรียกนายกประยุทธ์เห็นถ้าจะยุบ เรียกไม่ค่อยได้แล้วครับต้องเรียกนายยืด ไม่ใช่นายกแล้วครับนายยืด <laughs> แล้วก็ เรื่องราวข่าวร้ายซึ่ง เอ่อ ผมมีหลักฐานให้จะบอกให้เราต้องระวังนะครับว่า ถ้าจะมีการเปิดเมืองซึ่งนายประยุทธ์ก็บอกยังไม่เปิดยังไม่เปิดเนี่ยแต่อั้นไม่อยู่แล้วครับเปิด วันนี้ที่หน้ากระทรวงการคลังท่านจะเห็นนะครับ ถ้าใครบอกว่าการชุมนุมจะทำให้เกิดอันตรายเสียชีวิต จาก เจ้าโรคระบาดนี้นะครับวันนี้ดูที่หน้ากระทรวงการคลังสิครับ ไม่ต้องเว้นระยะแล้วครับจะไปขอเงิน ห้าพัน นี่ ปิดปากก็ปิดแต่ปิดไม่อยู่แล้วครับเห็นพูดกันเปิดหน้าเปิดตาท่านดูข่าวเอาเอาเองก็แล้วกันในประเทศไทยนะครับ ดังนั้นการชุมนุม เอ่อขับไล่นายประยุทธ์ที่บอกว่าอย่าชุมนุมนะจะเป็นอันตรายมันไม่มีอันตรายแล้วครับอันตรายที่ร้ายแรงที่สุดคือจะอดตายฮะตอนนี้ ทุกคน เอาละผมเริ่มต้นจาก ข่าวสารที่ขาดหายไปในประเทศไทยก่อนนะครับ ก็ มี ข่าวของ เพื่อนๆเราครับ ที่ลี้ภัยกันอยู่ในต่างประเทศ ก็ ส่งความคิดถึงห่วงใยกันให้ข้อมูลต่างๆเข้ามา ท่านแรกนะครับ ก็ เป็น เอ่อคุณอลิสมันครับ ยังจำได้นะนี่ภาพล่าสุดของคุณอลิสมันครับ คุณอลิสมัน แต่งเพลงล่าสุด เอ่อสิบสี่วัน ไม่ลงแดง แล้วก็ได้มีการติดต่อกันครับ คุณอลิสมันก็ได้ฝาก ข้อคิดเห็นมาความห่วงใยมานะครับ ถึงพี่ อันนี้ของของหนังสือของคุณอลิสมันนะฮะเป็นข่าวสารที่ขาดหายไปในประเทศไทย เพื่อให้เห็นว่าเพื่อเพื่อเพื่อพี่น้องได้เข้าใจว่าสถานี Sunai TV นี้เป็นตัวกลางอันหนึ่งนะครับ ที่พยายามจะแชร์ข่าวต่างๆ เท่าที่ ติดต่อกันได้แล้วก็ส่งสารกันได้นะครับ คุณอลิสมันเขียนหนังสือมาถึงเพื่อนพี่น้อง แต่ว่าขณะนี้อยู่ที่ไหนไม่ได้บอกนะฮะ ถึงพี่น้องประชาชนที่รัก สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยยังมีความน่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง เนื่องจากมาตรการของรัฐบาลที่ไม่มีความชัดเจน ผิดพลาดซ้ำซากกับตัวเลขของผู้ป่วยผู้ติดเชื้อ การปกปิด ได้ประโยชน์อะไรตอนนี้ประชาชนหมดความเชื่อถือในข้อมูลรัฐบาล ที่โกหกปกปิดความจริง ไม่จริงจังกับการจัดการปัญหา ไม่เชื่อถือเรื่องการบริหารจัดการการควบคุมโรคการแพร่ระบาดของโรคการตรวจการเฝ้าระวัง ผู้ที่มีความเสี่ยงเราพูดได้คำเดียวหมดหนทางที่เราจะหวังพึ่งพาครม.ชุดนี้ ปัญหาของพวกเราอาจจะด้อยหรือต่ำกว่าระดับชาวบ้านทั่วไปด้วยซ้ำ เพราะเรื่องที่พวกเขาคิด ชาวบ้านคิดได้ก่อนคิดได้ดีกว่าด้วย เกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการในสถาในสภาวะฉุกเฉิน ของการระบาดของโรคเพราะรัฐบาลกำลังเอาความเป็นความตาย ของประชาชนมาเป็นเครื่องเดิมพัน ที่จะให้รัฐบาลมีชีวิตยืนยาว ส่วนประชาชนจะมีอายุสั้นอย่างไรมันไม่สน รัฐบาลต้องการให้สถานการณ์โควิด สิบเก้า อยู่อีกยาวนานพี่น้องต้องเสี่ยงดวงกันนะครับผมสงสารพี่น้องจับใจ ที่โชคร้ายมีรัฐบาลเฮงซวยอย่างนี้ ทางรอดเราต้องการ เราต้องจัดการตัวเองระหว่างการตายด้วยโรคโควิด สิบเก้า หรือจะตายด้วยโรคอดตาย พี่น้องต้องบริหาร ให้ได้ทั้งสองส่วน ผมเชื่อในภูมิปัญญาผมเชื่อในระเบียบวินัยของพี่น้อง ผมขอเอาใจช่วยพี่น้องให้ทุกคนปลอดภัย จากโควิด สิบเก้า และภัย โรคอดตาย สู้ๆนะครับ รักและห่วงใยอริสมันอริสมันพงษ์เรืองรองครับ แล้วก็ คุณอริสมันได้แต่งเพลง ผมก็นำเพลงของท่านสามเวอร์ชันนะฮะ ในแต่ละอารมณ์อารมณ์ทั้งร้องสดร้อง อัดเทป เอ่อเสียงเต็มเสียงไม่เต็ม ที่อัดเทปก็ดีๆก็เสียงขึ้นเรียบร้อยเข้าไปดูใน Sunai TV นะครับ ก็นี่เป็นข่าวข่าวความห่วงใยของเพื่อนๆเราที่จะส่งถึงกัน อีกท่านหนึ่งครับคืออาจารย์จรัญ ดิษฐาพิชัย ได้ตอบคำถามบางอย่าง ที่ในประเทศไทย เอ่อโกหกกันได้โกหกกันดีคือกรณีการเปิดประชุมวิสามัญ นายประยุทธ์ไม่ยอมเปิดประชุมวิสามัญ โดยอ้างว่าจะติด เอ่อเชื้อโรคระบาดนี้ได้ แต่ในประเทศฝรั่งเศสซึ่งเป็นประชาธิปไตยที่อาจารย์จรัญอยู่เนี่ย ได้มีหลักฐานชัดเจนว่า ประชาธิปไตยไม่ใช่อุปสรรค ของการที่จะแก้ปัญหาโรคระบาด แต่กลับเป็น ปัจจัยสำคัญเป็นสิ่งเครื่องมือสำคัญครับในการที่จะแก้ปัญหา แต่นายประยุทธ์นั้นพยายามจะป้ายสีว่าใช้ระบบประชาธิปไตยไม่ได้ใช้สภาผู้แทนไม่ได้วันนี้ก็ชัดเจนแล้วว่า สิ่งที่นายประยุทธ์ทำนั้นเป็นการอำพรางครับ จริงๆแกต้องการจะ แก้ปัญหาภายในของแก ที่ภายในที่แตกแยกกัน ดังนั้นวันนี้คุณชวน ก็ยังไม่ยอมเปิดฝ่ายรัฐบาลก็ไม่ยอมเปิดฝ่ายค้านก็ยื่นไป เดี๋ยวเรามาดูว่า ใน เอ่อ ในฝรั่งเศสเขาจัดกันอย่างไรครับ ผมจะให้ท่านดูรูปแรกก่อนนะครับ เป็นรูปห้องประชุมของสภาแห่งชาติเขาเรียกสภาแห่งชาตินะครับ ที่ฝรั่งเศส โอ้เหมือนท้องพระโรงเพราะเป็นพระราชวังเก่าเนี่ยสวยงามครับ ให้ท่านเห็นรูปนี้ก่อน พอท่านเห็นรูปนี้แล้วท่านจะบอกว่าเอ๊ะ ทำไมสสฝรั่งเศสนี่ ไม่ยอมมาประชุมกันนะนั่งกันหลงเหลงเลยครับ อันนี้แหละครับเป็นการประชุมใน ภาวะการที่ระบบประชาธิปไตยเขาปรับตัวครับ ในเมื่อมันมีปัญหาเรื่อง เอ่อการติดเชื้อโรคระบาด ปรากฏว่า คนฝรั่งเศสที่เขาไปนั่งประชุมนี่ไม่มีใครปิด ไม่มีใครปิดจมูกนะครับ ไม่มีใครเอาผ้ามาปิดปากแล้วประชุมกันไม่ต้องครับเขาจัดนั่งห่างๆกัน อ้าวแล้วนั่งห่างๆกัน ของสภาไทยห้าร้อยเราจะนั่งกันยังไงล่ะ ในฝรั่งเศสเขาก็ถ้านั่งก็เต็มครับ แต่อันนี้เขาจัดให้นั่งห่างๆอาจารย์จรัญแจ้งมาว่า เขาแก้ไขข้อบังคับ โดยให้มีการประชุม ไม่จำเป็นต้องครบองค์ประชุมตามจำนวนเต็ม แต่ใช้วิธีสัดส่วนครับ พรรคใหญ่พรรคกลางพรรคเล็กส่งสัดส่วนของคนตัวแทนเข้ามาพูดมาประชุม นะครับเป็นวันๆเป็นสัดส่วนพรรคนี้ส่งกี่คนสี่คนตามสัดส่วนที่มีอยู่แล้ว นี่คือทางออกที่เขาแก้กันได้ แล้วเดี๋ยวท่านจะบอกอ้าวแล้วแล้วเขาจะประชุมกันได้หรือเรื่องนี้เป็นภาพนิ่งจัดแสดงหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้สลิมรู้สึกซักถามมากเหลือเกินนะฮะ สลิมที่เข้ามาชมในรายการเรานี้ก็ขอบคุณที่ท่านเข้ามาติดตามจะได้ฉลาดขึ้น ผมเลยเอารูปการอภิปราย ภาพนี้เป็น ภาพของ เอ่อการอภิปรายนะครับ ของหัวหน้าพรรค ชื่อว่าพรรคฝรั่งเศสไม่ยอมจำนนครับ แปลเป็นภาษาไทยนะฮะเป็นพรรคฝรั่งเศสไม่ยอมจำนนชื่อนาย นายชองลุก เมลองชอง แหมอ่านยากเลยต้องตั้งท่าอ่านหน่อย ชองลุกเมลองชอง อ่าเดี๋ยวผมให้ท่านดูนะครับ นี่เป็นภาพสดไม่ใช่ภาพสดเอ่อภาพที่อาจารย์จรัญอัดมาให้ดู เดี๋ยวนะฮะเอาละ
On lèvera le confinement parce que si certaines conditions que l'on observerait venaient
เดี๋ยวนะครับ
le pousser à décider autrement, on déciderait autrement. Heureusement que vous le dites, monsieur le Premier Ministre, parce que sinon, nous aurions très peur. Mais on lèvera
เขาพูดภาษาฝรั่งเศสนะครับ
certaines conditions que
แล้วดูบรรยากาศในสภา
mais à
นี่เป็นบรรยากาศที่เขานั่งกันจริงนะครับเนี่ย
autrement. Heureusement que vous le dites, monsieur le Premier ministre, parce que
โอเคนะฮะ
nous aurions très peur. Mais on
ก็พอให้เห็น
parce que si
ความเป็นจริงว่า
que l'on observerait venait
ในประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ย
à décider autrement. Heureusement,
เขาปกครองด้วยระบบประชาธิปไตย
sinon nous aurions très peur.
เขาก็สามารถแก้ปัญหาได้
Confinement
อำนาจเป็นของประชาชนเนี่ย
que l'on observe
มีวิกฤตก็แก้กันได้
le
ประชุมสภาไม่จำเป็นต้องให้
autrement.
ประธานาธิบดีมาครองสั่งคนเดียว
Parce que sinon,
นะ ครับ
nous aurions.
ดังนั้นวันนี้เราจะเห็นชัดเจนว่าในประเทศไทยนี่มันผิดปกติ นายประยุทธ์พยายามจะให้ร้ายต่อระบบประชาธิปไตยเพราะตัวมันเองมีสอดอเป็นเผด็จการ ดังนั้นการแก้ปัญหาของเขา เขาก็ทำได้ในการประชุมเขาไม่ไม่ปิดสภาครับ ไม่ปิดสภา การเลือกตั้งที่เลื่อนออกไปนั้นเป็นการเลือกตั้งสภาท้องถิ่นก็ยังดำเนินการอยู่นะครับแต่นี่สภาแห่งชาติ การประชุมวันนี้เป็นการประชุมเมื่อวันที่ยี่สิบแปด อาจารย์จรัญได้ ให้ข้อเท็จจริงมาว่า เป็นการโต้แย้งกันระหว่างนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีท่านนี้เป็น ชื่อนาย เอโดลาดนายกรัฐมนตรีเอโดลาดนี่หน้าตาอย่างนี้นะครับ มีหนวด ที่ผมเล่าให้ท่านฟังครั้งก่อนว่าเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ก็ไปสมัคร แต่ก็เป็นสมาชิกนายกเทศบาลด้วยนะฮะ ซึ่งแปลกมากเป็นนายกเทศบาลที่เมืองที่ เอ่อเอกอัครราชทูตสมัยพระนารายณ์เคยไปขึ้นที่เมืองนั้น ในเอโดลาดนี่เป็นนายกรัฐมนตรีด้วยแล้วก็เป็นนายกเทศมนตรีเมืองนั้นด้วยนะครับแล้วถึงเวลาเลือกตั้งสภาท้องถิ่นแกแกก็ไปลงอีกรอบหนึ่งและเป็นนายกด้วยไม่ต้องลาออกตามระเบียบของเขาสามารถเป็นได้สองตำแหน่ง แต่ของเรานี่เป็นสองตำแหน่งได้แต่ต้องเป็นทหารนะ ถ้าเป็นผู้แทนไม่ได้ ถ้าเป็นฝ่ายการเมืองนี่ไม่ได้เข้มงวดแต่ถ้าเป็นข้าราชการประจำเป็นทหารแล้วก็เป็นกี่ตำแหน่งก็ได้เป็นสภาด้วยเป็นผู้จัดการทหารบกด้วยเป็นสมาชิกสภาได้ท่านเห็นแล้วนะครับ รัฐเผด็จการกับรัฐประชาธิปไตยนี่มันต่างกันผมอยากให้ท่านเห็นความเป็นจริงตรงนี้ แล้วถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรเราจะต่อสู้อะไรนี่จะได้รู้ว่า อำนาจรัฐในโครงสร้างเผด็จการไทยเนี่ยมันโกหกเราอย่างไร การประชุมเมื่อวันที่ยี่สิบแปดอาจารย์จรัญได้รายงานมาว่าที่ฝรั่งเศสมีการติดเชื้อมากกว่าไทยอันนี้รู้กันแล้วนะครับ แล้วก็รุนแรงกว่าแต่เขายังเดินหน้าได้เรื่อยๆโดยระบบประชาธิปไตย มีผู้ติดเชื้อสะสม หนึ่งแสน สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบเก้า คน และเสียชีวิตไปแล้ว สองหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบ คน สภาแห่งชาติฝรั่งเศสยังเปิดประชุมพิจารณาแผนการลดการกักตัวหรือล็อกดาวน์เขาเตรียมจะปลดล็อกดาวน์แล้วครับ เป็นแผนเอ่อเป็นการประชุมแผนการ เอ่อลดการกักตัวล็อกดาวน์ของรัฐบาล เอ่อเอโดลาร์ดฟิลิป เมื่อกี้ที่ผมให้ท่านดูรูปนายกนั่นแหละ ที่จะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม สภาแห่งชาติดังกล่าวใช้วิธีการประชุมโดยงดเว้นข้อบังคับว่าด้วยองค์ประชุมกึ่งกึ่งหนึ่ง โดยแบ่งสมาชิกที่มีทั้งหมดห้าร้อยห้าสิบสี่คน เป็นห้ากลุ่ม แต่ละกลุ่มคือคือคล้ายๆห้าพรรคเนี่ยนะฮะแต่ละกลุ่มจะส่งตัวแทนตามสัดส่วนเข้าประชุมเช่นมาจากพรรคสาธารณรัฐเดินหน้าพรรครัฐบาล นี่สี่สิบคน พรรคฝ่ายค้าน ที่มีชื่อว่าพรรคชาวสาธารณรัฐ นี่มีห้าคน พรรค พรรค กลางมีสี่คน พรรคสังคมนิยมสี่คน พรรคฝรั่งเศสไม่ยอมจำนนสามคนรวมแล้วทั้งหมดเจ็ดสิบห้าคนครับ จากสมา จากสมาชิกทั้งหมดนะครับ ห้าร้อยห้าสิบสี่คนแบ่งตามสัดส่วน ให้เหลือจำนวนน้อยลงแล้วเอาตัวแทนมาพูดกัน นะครับ ข้อสรุปของเขาบอกว่าแผนลดการกักตัวมียุทธศาสตร์เป็นขั้นตอนตามเขตปกครอง อันนี้รัฐบาลประยุทธ์ฟังบ้างก็ได้นะครับว่าต่างประเทศเขาเขาจัดกันอย่างไร แต่ว่าแน่นอนฮะเราก็จัดตามแบบของเรานี่แหละแต่ว่าเราดูเปรียบเทียบ เอ่อ มีการแบ่งตามขั้นตอนตามเขตปกครองคือแผนป้องกันบังคับให้ชาวฝรั่งเศสต้องสวมหน้ากาก ห้ามเดินทางเกินหนึ่งร้อยกิโลเมตร เปิดโรงเรียนประถม นะครับ เปิดโรงเรียนชั้นประถมก่อนโรงเรียนมัธยมจะเปิดวันที่สิบแปดพฤษภาคม ต่อไปเป็นชั้นอุดมศึกษาเปิดธุรกิจพาณิชย์ขนาดเล็ก ยกเว้นภัตตาคารบาร์คาเฟ่โรงหนัง โรงละครพิพิธภัณฑ์สนามกีฬาปิดต่อไปจนถึงเดือนกันยายน สำหรับกิจการที่ว่าเนี่ยนะมีบาร์คาเฟ่โรงหนังโรงละครนี่ไปถึงเดือนกันยา การเดินทางรถไฟรถใต้ดิน รถยนต์ให้นั่ง แถวละหนึ่งคนครับ ที่นั่งกันติดกันสามคนสามคนเนี่ยนะขึ้นรถฟงรถไฟอะไรต่างๆนี่เขาบอกให้เหลือแถวละหนึ่งคน จะมีการตรวจหาผู้ติดเชื้อ นี้ สิบเก้า สัปดาห์ ตั้งเป้าไว้ระดมตรวจ เจ็ดแสน คน ฟรีนะฮะ พบผู้ติดไวรัสจะกักตัวในบ้านหรือสถานของรัฐ ด้านการช่วยเหลือลูกจ้าง คนงาน แปด ล้านคนและธุรกิจขนาดเล็กจะดำเนินการต่อไปอีกหนึ่งเดือนจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ตั้งแต่เกิดวิกฤตโควิดรัฐบาลฝรั่งเศสจัดงบประมาณ สี่แสนล้านยูโร เพื่อต่อต้านไวรัสช่วยเหลือธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลาง ลูกจ้างคนงานและประชาชนคนยากจน อาจารย์จรัญบอกว่าไม่มีปัญหาเรื่อง เอ ไอ ไม่มีปัญหาเรื่องรอเงิน ห้าพัน แบบบ้านเรานี่นะครับไม่มีครับ ทางด้าน ด้านฝ่ายค้านว่ายังไง ฝ่ายค้านส่วนใหญ่อภิปรายไม่เชื่อมั่นว่ารัฐบาลจะทำตามแผนได้ ไม่ได้เตรียมพร้อมหลายด้านเพราะที่ผ่านมามิได้ทำตามที่แถลงนโยบายและมาตรการและมิได้ฟังความคิดเห็นของประชาชน ประธานาธิบดีตัดสินคนเดียว อันนี้ก็เป็นเรื่องหน้าที่ของฝ่ายค้านเขา นะ ในการเสนอแผนนี้นายกรัฐมนตรีแถลงว่าอาจจะเกิดการระบาดรอบระลอกสองได้ทุกคนต้องระวังตลอดเวลาเรียนรู้ที่อยู่กับโควิด สิบเก้า หลังจากรับฟังและอภิปรายแผนการดังกล่าวสมาชิกพรรคฝ่ายค้าน เ เมื่อถึงเวลา ทุ่มกว่าๆสภาแห่งชาติลงมติให้ความเห็นชอบ สามร้อยหกสิบแปดเสียง ไม่เห็นด้วยหนึ่งร้อยเสียง อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ยกจริงนะฮะคิดตามสัดส่วน สัดส่วนที่ยกมือหนึ่งคนเท่าเท่าผู้แทนกี่คนรวมแล้วก็คือ เอ่อเสียงเต็มสภานี่แต่ว่า เอ่อเดี๋ยวถ้าจะฟังว่าเอ๊ะมาน้อยทำไมได้คนเห็นชอบสามร้อยหกสิบแปดไม่เห็นด้วยหนึ่งร้อยเสียง คิดตามสัดส่วนนะครับ จะเห็นได้ว่าประเทศฝรั่งเศสยึดระบอบประชาธิปไตย อันนี้อาจารย์จรัญฝากมาว่าจะเห็นได้ว่าประเทศฝรั่งเศสยึดระบอบประชาธิปไตยแม้จะอยู่ในวิกฤต สภาต้องเปิดสมาชิกติดโควิดยี่สิบคนอ๋อสสติดโควิดยี่สิบคนแล้วไม่เป็นไรเขาบอกติดโควิดด้วย รัฐบาลต้องยอมรับการควบคุมจากสภาไม่เหมือนประเทศไทยที่รัฐบาลประยุทธ์ไม่ให้ความสำคัญต่อสภาผู้แทนราษฎรเลยอ่านี่คือ ข้อมูลที่อาจารย์ จรัญดิษฐาพิชัยนะครับรายงานมา เสร็จแล้วเมื่อ เมื่อวันจันทร์นะครับนี่ก็เป็นข่าวสารที่ขาดหายไปในประเทศไทยเหมือนกัน ผมให้ท่านดูรูปนี้นะครับ การเคลื่อนไหวในต่างประเทศ สำหรับบุคคล นักต่อสู้ฝ่ายประชาธิปไตยนั้นมีหลายส่วนนะครับส่วนหนึ่ง เรียกว่าเป็นปีก ปีกซ้าย เต็มที่เลยเนี่ยนะก็คือไม่เห็นด้วยกับสถาบันพระมหากษัตริย์ในประเทศไทย และก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เป็นประจำ ผมไม่ได้เอาคลิปเหล่านั้นมาโชว์ท่าน แต่วันนี้ข่าวสารที่ขาดหายไปก็คือ ในประเทศไทยคืออยากให้ท่านเห็นว่าการเคลื่อนไหวของกลุ่มบุคคลที่ วิจารณ์กษัตริย์ พระมหากษัตริย์ไทยเนี่ย ยังมีดำเนินการอยู่เป็นปกติ แล้วก็ในโอกาสครบรอบสิบปี นะครับ เขาเรียกว่าสิบปีตาสว่างเนี่ย ในสถานีเอ่อ YouTube อันนี้เป็นภาพมีการประชุมที่เรียกว่าแอป Zoom เดี๋ยวนี้มันง่ายนะครับการ ในขณะที่ ฝ่ายรัฐบาลเอ่อก็ประชุมแอป Zoom ได้ฝ่ายค้านก็ประชุมได้ ฝ่ายประชาชนก็แอป Zoom ได้นี่ เอ่อเขาประชุมกัน หกคนนะครับ ผู้ประสานงานคืออาจารย์จันยายิ้มประเสริฐ ที่อยู่นอร์เวย์ คุณแอนนอร์แมนเป็นฝรั่งอยู่ที่ซานฟรานซิสโก อาจารย์จรัญอยู่ที่ฝรั่งเศส คุณปรวยอยู่ที่อังกฤษ อาจารย์หวานอยู่ที่ไหนไม่ทราบ <laughs> ตามรูปนะฮะแล้วก็คุณ ขุนทองไฟเย็น นะครับ มีการประชุมกัน ถ้าใครอยากจะรู้ก็ไปดูกันที่สถานี นี่ครับ Act for them Act for Democracy นะครับ ก็ไปดูเอาเองก็แล้วกันนะครับ แต่ที่ผมนำมา เล่านี้ก็เพื่อให้เป็นการเติมเต็มข่าวสารเพื่อให้ผู้ที่ติดตามรายการของเรานี้เห็นภาพการเคลื่อนไหว ของคนไทย ทั้งในประเทศและต่างประเทศในในในทุกด้าน วันนี้ต้องยอมรับความเป็นจริงนะครับว่า สิบปีที่ผ่านมานี้ คนกลุ่มหนึ่งคนไทยกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่า เกิดความเข้าใจเห็นปัญหาของระบบว่ามี ความเห็น ว่าปัญหาของประเทศไทยอยู่ที่สถาบันพระมหากษัตริย์ แต่แน่นอนครับ ถ้าคนส่วนใหญ่เห็นเช่นนี้เหมือนกับอาจารย์หวานเหมือนกับอาจารย์ จันยานี่บ้านเมืองก็เปลี่ยนแปลงระบบการปกครองไปแล้ว ก็แสดงว่ามีคนส่วนใหญ่ยัง ยังไม่เห็นด้วย และอีกคนส่วนหนึ่งก็เห็นด้วยแต่ก็ไม่รู้จะทำอะไร แต่วันนี้วิกฤตที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มีการตั้งคำถามกันมาก เพราะใครก็รู้ว่า พระองค์ ทรงมีพระราชทรัพย์มาก นิตยสารฟอบอันนี้ปิดบังไม่ได้นะครับนิตยสารฟอบ จัดอันดับตั้งแต่รัชกาลที่เก้าจนถึงรัชกาลปัจจุบันว่าเป็นพระมหากษัตริย์ที่รวยที่สุดในโลก ดังนั้นประชาชนก็อยากจะเห็น บางสิ่งบางอย่างในภาวะวิกฤตอย่างนี้ ถึงขนาดประชาชนอดอยากฆ่าตัวตาย เป็นผลมาจากการบริหารงานของนายประยุทธ์ ทุกคนก็อยากจะเห็น ในหลวงนั้นมีพระเมตตาบริจาคพระราชทรัพย์ ส่วนพระองค์ นะครับ ไม่ใช่เอาเงินภาษีอากรของประชาชนมาช่วยนะครับอยากจะเห็นการสละพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการช่วยเหลือประชาชนเหมือนอย่างมหาเศรษฐีทั้งหลายที่อยู่ในประเทศไทยที่นายประยุทธ์เรียกร้องนี่ ดังนั้นวันนี้ <coughs> ข้อมูลตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ ทำให้หลายคนคิดแต่ว่าในประเทศไทยได้แต่คิดไม่กล้าพูดไม่กล้าไม่กล้าทำให้ความคิดดังออกมา กลุ่มนี้ กลุ่มที่เขาจัด รวมพลคนหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งทศวรรษแห่งการตาสว่างเนี่ยนะครับ เขาก็เลยจัดประชุมกัน ก็เท่านี้ผมรายงานให้ท่านทราบนะครับ เรามาดูอีกนะครับว่า สถานการณ์ในประเทศไทยจากข่าวสารที่ขาดหายไปนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ที่เป็นข่าวในประเทศไทยแล้วที่ในประเทศไทยเขาไม่ได้วิจารณ์กัน